แล้วดีใจที่ได้มาร่วมงานอ่า RobinsonSuperJeans ครับใช่รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเพราะว่างานนี้ก็คือรวม รวมแบรนด์แบรนด์แบรนด์จีนส์เลย แล้วก็ของผมนะครับเป็นไอคอนของ BUCKOFF ก็รู้สึกดีใจมากเฟี้ยวมาก
เออปกติแล้วเราเป็นคนอินกับยีนขนาดไหนครับ
อุ้ยเอ่อจริงๆผมเป็นคนชอบยีนส์มากเพราะว่าเวลาผมแต่งตัวผมชอบแต่งตัวแบบแนว street อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็จะใส่แบบแจ็คเก็ตจีนส์แล้วก็แบบกางเกงจีนส์ทรงกระบอกอะไรเงี้ยผมชอบมาก
อืมปกติเรามีวิธีการเลือกกางเกงยีนหรือเสื้อยีนอะไรยังไงบ้างฮะแบบ
อืมถ้าส่วนใหญ่เสื้อเสื้อผมจะเน้นไปทางเป็นเป็นแจ็คเก็ตมากกว่าอะไรเงี้ยส่วนกางเกงผมจะเลือกไปทางทรงกระบอกเพราะผมรู้สึกว่ามันมันใส่กับทีเชิ้ตแบบตัวไหนก็ได้เข้ากันหมดเลยอะไรเงี้ย
ว่าคิดว่ายีนกับชีวิตประจำวันเรานี่มันไปด้วยกันได้เลยใช่ไหม
ไปด้วยกันได้เลยเพราะว่ามันมันสไตล์เดียวกันอยู่แล้วชัวร์
เอาฝากแฟนๆมาเที่ยวงานนี้หน่อยครับ
โอเคครับทุกคนก็ถ้าใครดูอยู่นะครับก็ฝากทุกคนนะครับมางาน RobinsonSuperJeans นะครับเป็นงานที่รวมจีนส์หลายๆที่มารวมกันก็รับรองว่าถ้าใครมาถ้าใครเป็นสายจีนสายแฟชั่นสาย street ก็สามารถมาดูกันได้รับรองว่าเฟี้ยวแน่นอน
ครับมาอัปเดตหน่อยล่าสุดซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยปล่อยไปมาเป็นกระแส
ครับ
feedback กระแสโอเคไหม
โอเคก็ก็ก็เฟียวเฟียวผมอ่าผมเพิ่งปล่อยเพลงไปวันที่ยี่สิบสี่ครับชื่อเพลงว่า Dreamin' เป็นอ่า rage นิดหน่อยแล้วก็มีเนื้อเป็น drill อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ผมกำลังทำใน TikTok เป็น Open Verse
อ่า
เป็น Open Verse Challenge ก็สามารถไปเล่นกันได้ครับชัวร์
ครับแล้วแล้วเร็วๆนี้เหมือนจะออกอัลบั้มด้วยเหรอ
เร็วๆนี้ใช่ผมจะอ่าปล่อยอัลบั้มวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับใช่เป็นอัลบั้มแปดเพลงนะครับ เป็น first อัลบั้มเป็นอัลบั้มแรกใช่ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับชัวร์
มัน มันจะเป็นแนว mood and tone มันจะเป็นประมาณไหนของอัลบั้มนี้
จะเป็น drill จะเป็น drill อ่าฮิปฮอปฮิปฮอปเลยฮิปฮอปเลยเป็นแบบ drill ทุกเพลงแปดเพลงจะเป็น drill หมดเลยชื่ออัลบั้มว่าเอ่อ Drill Land
ครับ
ใช่ก็เลยจะเป็น drill หมดเลย
เรามีส่วนร่วมกับอัลบั้มนี้ยังไงบ้าง
แต่งแต่งเองทุกเพลงมี mix master เองหนึ่งเพลงแล้วก็หา produce หาคน mix master เองทุกทุกเพลงใช่ครับทุกทุกอย่างเลยเอาจริงๆทุกอย่างเลย
เออเออเออมันพอเราได้ออกอัลบั้มแรกของตัวเองอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ใช่ รู้สึกรู้สึกดีนะรู้สึกแบบเฮ้ยคือจริงๆอะผมเป็นคนปล่อยเพลงบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
คือผมปล่อยเพลงคือแต่ก่อนอะผมปล่อยแบบเดือนละแบบสองสามเพลงอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็ลดมาเหลือแบบเดือนละเพลงแล้วแล้วคือผมมีเพลงเยอะมาก
เออ
ผมก็เลยแบบเฮ้ยอยากอยากแบบปล่อยปล่อยให้มันหมดหมดอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆปล่อยให้มันหมดก็เลยแบบเฮ้ยทำอัลบั้มดีกว่าในในไหนก็มีเยอะแล้วก็ทำอัลบั้มเลยก็เลยทำอัลอ่าทำทำอัลบั้มแล้วก็ลงแปดเพลงใช่
ก็คือเราหลงเราหลงรักในการเป็นศิลปินในการทำเพลง
ครับใช่ก็ทำทุกวันเลยชัวร์
แล้วอย่างนี้เราเรามองว่า part ไหนมันยากกว่ากันระหว่างการแสดงหรือเพลง
อะไรยากกว่าเหรอ ถ้าส่วนตัวผมอะ <laughs> ผมผมว่า
เออ
ผมว่าการแสดง เพราะเพลงมันถ้าเรารู้เรารู้สไตล์เรารู้ว่าเฮ้ยตัวเราเองจะไปทางไหนตัวเราเองจะไปในทิศทางไหนก็ไม่ไม่ไม่ยากเลยก็เราก็เดินเดินทางไปตามของเส้นทางของตัวเองแต่ส่วนการแสดงมันก็ อยู่แล้วแต่เรื่อง different character บางทีเราไปเจอ character หนึ่งเป็นโรคจิต character หนึ่งเป็นแบบอะไรที่มันแบบท้าทายอันนี้มันก็คือความความยากในการแสดงแต่ถ้าการเอ่อด้านด้านทำเพลงผมว่าก็ตอนนี้ก็เรื่อยๆแล้วก็ชิวๆใช่
อ่าอ่าอ่า เอาง่ายการทำเพลงเนี่ยมันคือสิ่งที่เรารักนั่นแหละ
ชัวร์ใช่ใช่ใช่
เออก็คือเราจะทำควบคู่กันไป
อืมก็ควบคู่กันครับ
โอเคครับฝากแฟนๆติดตามผลงานเราหน่อยฮะ
โอเคครับทุกคนก็ฝากติดตามนะครับตอนนี้กำลังถ่ายภาพยนตร์เรื่องพี่นาคสี่อยู่นะครับก็ฝากติดตามด้วยน่าจะปีหน้าได้ดูแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่องว่าลุมพินีนะครับก็ฝากติดตามด้วยปีหน้านะน่าจะได้ดูเหมือนกันแล้วก็ฝากนะครับผมเพิ่งปล่อยเพลงไปชื่อว่า Dreaming นะครับใน YouTube นะครับ ทาราสามารถไป check it out ได้แล้วก็เดือนหน้าวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนผมปล่อยอัลบั้มนะครับ Dreamland ก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคเรียบร้อยครับ